This was over. I wish that this was a dream, but I created a monster, a hell within my head. Nowhere to go. I'm out on my own. Oh, I'm so scared. I created.
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ กับ MR. Tew Gaming วันนี้มันก็ดึกอยู่นะครับ พอดีว่าวันนั้นผมได้เอ็นแล้วแต่ผมไม่ได้ถ่ายมานะครับ นี่นะครับ ในกิจกรรมตัวนี้ครับ World Boss Battle นะครับ นี่ ผมเพิ่งเล่นจบเมื่อกี้นะครับ มันก็วันนั้นผมแลกเอสไปแล้วครับ ผมก็จะมาบอกว่าเอสผมนั้นจะตีแบบไหน แรงหรือกะก็รอดูก่อนนะครับ ผมจะเปรียบเทียบกันอยู่สักประมาณสามตัวนะครับ ก็มี เอสโซโลซันจิ เตะทะลุนะครับ ผมชอบทดลองในด่านของคาคุนะครับ มันก็เอสผมก็ยังกากอยู่นะครับ มันก็เลยไม่สมควรเล่นกับด่านโหด เดี๋ยวมันจะกากเกินไปครับ ก็เริ่มกันเลยครับ ถ้าตีปกติก็แบบนี้นะครับ ว้าว ตายแล้วนะครับของ รอดูครับของโซโลจะตีเข้าเท่าไหร่นะครับ ของโซโลไปแล้วนะครับ สามแสนสองนะครับ
Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go fast.
เราไปรอดูของซันจิแล้วเราก็มารอดูของซันจินะครับ เมื่อกี้ สามแสนสอง เต็มๆของโซโล เดี๋ยว ไปครับ เราก็รอดูนะครับ เมื่อกี้ สามแสนสอง เต็มๆนะครับ นี่ไม่เต็มหรือไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ออฟ สองแสนเก้าครับ ไม่เต็มนะครับ เมื่อกี้ก็โซโลแรงกว่านะครับ ต่อไปผมจะไปดูของ S นะครับ ของ S นี่ผมก็จะพิเศษหน่อยนะครับ ก็จะเป็นการเปิดเพลงเล่นไปด้วยนะครับ ก็รอดูกันเอาเองนะครับ S นะครับ ถ้าตีปกติก็จะกากกับเพื่อน มันจะได้เปรียบตรงที่ได้ตีสองตัว ก็ โอเคนะครับ สรุปกันเลยนะครับว่า ตัวไหนตีแรงนะครับ ตัวที่ผมคิดไว้ครับ ตัวแรกซันจิครับ เพราะตีไม่เต็ม และตัวที่สองก็คือโซโลนะครับ ตัวที่สามก็คือเอ็ด เพราะว่า เอ็ดเพิ่งได้ใหม่เกิดใหม่ยังไม่ครบเหมือนตัวอื่นๆนะครับ ถ้าเมื่อกี้ผมเอาคูมาไปให้ดู ก็ตายหมดนะครับ ก็ เอ็ดผมมันก็ยังกากอยู่นั่นแหละครับ หรือว่าถ้าอยากเห็นว่าคูมาผมตียังไง ผมก็จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างคูมากับเอสนะครับ เอสถ้าตีรวมก็จะได้เยอะนะครับ แต่ถ้าตีแบบปกตินี้ก็จะได้น้อย ก็รอไปดูนะ ไม่ต้องเปิดเสียงเพลงนะ สามหมื่นสอง รอดู จะเห็นถ้าไม่ตายเข้าเท่าไหร่ มาครับ โอเคครับ ก็ หายหมด โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมครับ ก็กดตัวนี้นะครับ กดตัวนี้ครับ ตัว ไอ ตรงนี้นะครับ เพื่อดูคลิปย้อนหลังนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวครับ ผมขอ รอดูอีกตัวหนึ่งของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืม มากดติดตามตรงนี้ แล้วก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนตรงนี้ แล้วก็กด ตรงนี้ แล้วก็บันทึกเพื่อ ผมเอาคลิปใหม่ๆลงแล้วจะไม่ได้พลาดนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนท่าน ก็ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ โอเค บาย ฟึบ